สวัสดีครับ กลับมาพบกับผม Shopkrabb อีกครั้งนึงนะครับ วันนี้ผมจะมาสรุปให้ฟังนะครับ ว่าเทคนิคในการบริหารพอร์ตการลงทุนเนี่ยให้มีความเสี่ยงต่ำและโอกาสแพ้เป็นศูนย์เนี่ย เรามีคอนเซปต์อย่างไรบ้างนะครับ ทุกคนสามารถแคปหน้าจอนี้นะครับไว้เป็นบทสรุปกันไว้ได้เลยนะครับ มาดูครับคอนเซปต์หลักๆเลยนะที่จะทำให้พอร์ตการลงทุนของเราเนี่ยโอกาสแพ้เป็นศูนย์นะครับมีอยู่อย่างเดียวครับ คือกระจายไม่กระจุก นะครับจากบทพิสูจน์ที่ผมลงทุนมาตั้งแต่ปี 2016 เนี่ยจนถึงปัจจุบัน 2025 ประมาณ 9 ปีเนี่ย ผมว่าสิ่งที่มันพิสูจน์แล้วก็ช่วยให้ผมรอด จากทุกสภาวะของตลาดนะครับไม่ว่าจะเป็นขาขึ้น sideway หรือเป็นขาลงหนักๆร่วงหนักๆหรือเกิดวิกฤตเศรษฐกิจวิกฤตโควิดที่ผ่านมาก็ตามนะครับมันเป็นบทพิสูจน์อย่างชัดเจนครับที่ทำให้พอร์ตการลงทุนของผมนั้น มีความแข็งแกร่งมากกว่าตลาดนะครับแล้วยืนระยะได้มาจนถึงปัจจุบันนะครับ ผมเป็นคนหนึ่งนะครับที่ไม่ค่อยชอบคอนเซปต์เรื่องของการแบบโตปูดปาดและปีถัดมาเนี่ยก็เหมือนตกเหวลงอย่างรวดเร็วนะครับผมสนใจหรือให้ความสำคัญกับความยั่งยืนมากกว่า ความสม่ำเสมอ การเติบโตแบบค่อยๆไป อาจจะเป็นคนที่แบบว่าไม่ได้แบบมุทะลุหรือมุ่งมั่นอะไรมากมายนะครับแต่ว่าผมเน้นเรื่องของความปลอดภัยนะเพราะสุดท้ายแล้วเนี่ย สิ่งที่ผมค้นพบก็คือว่าการที่เราหาเงินมามันยากอยู่แล้วถูกไหมแต่ความยากมากกว่าคือจะทำยังไงให้รักษา เงินต้นของเราที่เราหามาเนี่ยให้มันยืดยาวได้มากที่สุดเท่าที่เราจะทำได้ เพราะการที่เราสามารถรักษาเงินต้นได้ มันทำให้อย่างน้อยครับ เราไม่จนลง นะเราอาจจะไม่รวยขึ้นก็ได้นะ แต่เราไม่จนลงอย่างแน่นอน ซึ่งผมมองว่าการที่เรารักษาเงินต้นของเราได้เนี่ยมันทำให้เราต่อยอดอีกหลาย ๆ อย่างในอนาคตต่อไปได้นะครับ เพราะฉะนั้นคอนเซปต์หลักนะครับที่ผมพิสูจน์มาแล้ว แล้วอยากให้เป็นหัวใจหลักในการลงทุนสำหรับคนที่สนใจแนวทางแบบที่ผมทำอยู่ปัจจุบันนะครับ ก็คือกระจายไม่กระจุกนะครับ ก็คือเน้นกระจายไปหลาย ๆ ตัวไม่โฟกัสการลงทุนนะ แต่เท่านั้นยังไม่พอครับ จุดเริ่มต้นสำคัญเลยนะ ก่อนที่เราจะไปเริ่มลงทุนเนี่ย ผมอยากให้พวกเราแยกเงินให้ชัดเจนครับ เพราะว่าคนที่ประสบความสำเร็จในด้านการลงทุนทุกคนนะครับ มีเงินสดสำรองที่แบบมีเงินสำหรับกินช็อปใช้ในชีวิตประจำวันเนี่ยอยู่สม่ำเสมอ แล้วเขากินได้แบบสบายๆ เขาจะมีเงินสดสำรองอยู่ก่อนแล้วนะครับ แล้วส่วนที่เหลือจากเงินสดสำรองเนี่ยก็ถึงจะเป็นพอร์ตการลงทุน ไม่ว่าคุณจะไปลงทุนอสังหาลงทุนหุ้นลงทุนธุรกิจลงทุนอะไรก็แล้วแต่ แต่ เขาก็แยกออกมาอีก part หนึ่งเลย เพราะฉะนั้นจุดเริ่มต้นสำคัญนะครับ ก่อนที่เราจะไป part ของการลงทุนกันนะว่าต้องทำยังไงบ้าง key แรกก็คือเราต้องมีเงินสดสำรองก่อน ถามว่ามากน้อยแค่ไหน ส่วนตัวผมผมแนะนำ ค่าใช้จ่ายของเราต่อเดือนเท่าไหร่fixed cost ของเราต่อเดือนเท่าไหร่ คูณไปเลยครับ 12 เดือนเป็นอย่างน้อยนะ ถ้าใครอยาก safety ขึ้นก็เป็น 2 ปี เป็น 3 ปี เป็น 5 ปีก็ได้ แต่ผมมองว่า maximum คือ 5 ปีถือว่าเยอะมากแล้วนะครับ เพราะฉะนั้นเงินก้อนนั้นควรจะแยกเอาไว้ ต่างหากนะครับอย่างส่วนตัวผมอะผมสำรองเงินสดแค่ประมาณ 12 เดือน เพราะว่าเรามี passive income จากการลงทุนหุ้นเนี่ยมากพอที่เราจะไม่ต้องกังวลหรือสำรองเงินสดไปมากกว่านั้นนึกออกไหมครับแล้วแต่คนนะบางคนอาจจะมี passive มากพอที่เลี้ยงเราได้ในปัจจุบันนะครับเราก็ใช้วิธีการเก็บเงินสดสำรองก่อนคือมันต้องเริ่มทีละ step ครับการที่เราจะประสบความสำเร็จในด้านการลงทุน กระดุมเม็ดแรกหรือฐานของเรามันต้องแน่นก่อนเพราะฉะนั้นใครบอกว่าลงทุนไปเลยไม่ต้องเก็บเงินสดสำรองผมขอเถียงขาดใจผมอยากจะบอกเลยนะคนที่มีเงินยังไงก็สามารถขยับขยายทำอะไรได้มากกว่าคนที่ไม่มีเงินผมพูดถึงเงินสดด้วยนะหรืออะไรก็แล้วแต่ที่สามารถแปลงมาเป็นเงินสดได้อย่างรวดเร็วนะครับสรุปเลยนะครับแยกเงินให้ชัดเจนก่อนเงินสดสำรองมีไว้อย่างน้อย12เดือนของค่าใช้จ่ายแยกกันต่างหากไว้เก็บไว้ในออมทรัพย์ไว้ใน e-saving อะไรก็แล้วแต่ไม่ต้องการให้เงินก้อนนี้มันโตนะแต่เราต้องการให้เงินก้อนนี้มันเพียงพอต่อการใช้จ่ายเราวันหนึ่งที่เราขัดสน นะเรารายได้เราไม่มั่นคงเหมือนเดิมเราถูกออกจากงานหรือถูก lay off ถูกเกษียณนะครับหรือว่าถูกอะไรก็แล้วแต่หรือธุรกิจไปต่อเริ่มไม่ได้นะเราจะมีเงินก้อนนี้อย่างน้อยสำรองชีวิตเราไปอีก12เดือนนะครับทำให้เรามีเวลาคิดที่จะทำอะไรใหม่ต่อไปนะครับแล้วเงินส่วนที่เหลือเราจะทำอะไรเราก็ค่อยมาดูใน part ของการลงทุนไง นึกออกไหม มันจะเหลือกี่บาทไม่รู้แต่มันต้องเป็นส่วนเกินจากก้อนแรกพอเรามีส่วนเกินจากก้อนแรกเท่าไหร่ปุ๊บตรงนั้นแหละครับค่อยเอามาบริหารจัดการในการลงทุน นะครับทีนี้เทคนิคในการบริหารพอร์ตมีอยู่แค่นี้ครับ การที่เราจะลงทุน ท่องไว้เลยครับถูกดีมีปันผลราคาตีนเขาจำกัดปริมาณ ถ้าคุณทำแค่5ข้อนี้ได้นะโอกาสแพ้ในการลงทุนแทบจะแบบปิดประตูเป็นศูนย์เลย มันเหมือนกำแพง5ชั้นนะครับในการกรองเรานะไม่ให้เราอะ เจ๊งง่ายไม่ให้เราแบบเจ๊งหมดตัวจากการลงทุนเพราะอะไรครับ เพราะถ้าเราเลือกหุ้นที่ถูก นะถูกหมายไม่ใช่ถูกตัวนะราคาถูกครับราคาถูกกับมูลค่า ยังไงเราได้เปรียบอยู่แล้วถูกไหมเหมือนเวลาเราไปซื้อของในห้างหรือซื้อของตามแบบวันที่แบบ10เดือน10 11เดือน11หรือใน Shopee Lazada หรือในแพลตฟอร์มออนไลน์ คืออะไรก็แล้วแต่ที่เราสามารถซื้อถูกได้กับมูลค่าของมัน หรือถูกกว่าที่อื่นทั่วไปที่เขาหาซื้อกันเราประหยัดขึ้นไหมครับ เราประหยัดอย่างแน่นอนแล้วคอนเซปต์นี้มันดีมากๆกับการเอามาใช้ในตลาดหุ้นเพราะอะไรครับ เพราะบริษัทที่จดทะเบียนในตลาดหุ้นเนี่ยมันจะมีการบอกครับว่า book value หรือมูลค่าทางบัญชีต่อหุ้นเนี่ยปัจจุบันเนี่ยอยู่ราคาที่เท่าไหร่ สมมุติถ้าเราไปเปิดงบการเงินดูเราเห็นตรงนี้มูลค่าทางบัญชีต่อหุ้นนะอยู่10บาทแต่ปรากฏหุ้นที่ขายอยู่ปัจจุบัน ราคา5บาท คำถามคือเราซื้อต่ำกว่าราคาของบริษัทที่มันควรจะเป็น อย่างน้อยๆคือครึ่งหนึ่งแล้วนะครับ เท่าตัวหนึ่งนะ 50% แล้วนะ เพราะฉะนั้นเนี่ยถ้าเราซื้อ5บาทยังไงวันหนึ่งครับถ้าบริษัทมันไม่เจ๊งนะราคาหุ้นมันต้องขึ้นไปที่เท่าฐานของมันคือ10บาท นั่นหมายความว่าจาก5บาทไป10บาทเรามีโอกาสกำไร 100% แล้วเห็นไหม ถูกไหมครับแต่ในทางกลับกันครับถ้าเราไม่ซื้อหุ้นราคาถูกล่ะเราบอกเฮ้ยฉันไม่สนใจหรอกฉันจะเลือกแต่บริษัทที่ดี เอาราคาเท่าไหร่ก็ได้ขอให้มันดีพอปรากฏว่าหุ้นที่เราซื้อเข้าไปครับมันแพงกว่า book value มูลค่าทางบัญชีเนี่ย3เท่า หรือ5เท่า10บาทเราไปซื้อ50บาทคำถามคือมันแพงกว่ามูลค่าบริษัทที่แท้จริงอะ แล้วมันจะมีโอกาสในการจะขึ้นต่อไหมครับ กับการที่เราซื้อหุ้น50บาทโดยที่มูลค่ามัน10บาท โอกาสกำไรมีไหมครับ วันหนึ่งมันจะร่วงเข้ามาหาฐานไงถูกป่ะแต่ในทางกลับกันถ้าเราซื้อหุ้น5บาทล่ะมันมีโอกาสวิ่งขึ้นไงแต่เราซื้อ50บาทมันมีโอกาสวิ่งลงไง นึกออกไหมครับนี่คือสิ่งสำคัญมากๆนะหลายคนมักเข้าใจผิดแล้วไปหาบริษัทที่ดีก่อนผมบอกอย่าเพิ่งหาบริษัทที่ดีเพราะคุณจะเสียเวลา ให้คุณหาบริษัทที่ราคาหุ้นถูกกว่ามูลค่าก่อน แล้วค่อยไปดูว่ามันดีไหม ถูกไหมถัดมาเราก็ค่อยมาดูไงว่ามันดีไหมก็ไปอ่านงบการเงินครับดูง่ายๆไปดูงบการเงินดูทรัพย์สินหนี้สินดูกำไรดูเงินปันผลดูอะไรมันดูได้หมดนึกออกไหมอันเนี้ยไปศึกษาเพิ่มในเรื่องของงบการเงินไม่ต้องดูลึกมากครับเพราะสุดท้ายงบการเงินที่เราเห็นมันคืออดีตครับ มันไม่ได้เป็นตัวบ่งบอกว่าอนาคตมันจะดีแต่มันแค่พอจะประเมินหรือ คาดคะเนได้ว่า เฮ้ยถ้าอดีตมันเคยดีเนี่ยแสดงว่าผู้บริหารเนี่ยต้องเก่งพอสมควร นึกออกไหมมันก็มีโอกาสที่จะทำให้อนาคตมันดีต่อไปเรื่อยๆได้ แต่ก็อาจจะแย่ก็ได้นะถ้ามีอะไรมาครบแต่เราไม่รู้ไงถูกไหมคำถามคือเรารู้หรอครับว่าอีก5ปีข้างหน้าจะเกิดอะไรขึ้นกับโลกของเรากับประเทศของเรากับบริษัทเรานั้น ไม่รู้เลยถูกไหมอาจจะโตพุ่งแบบมหาศาลก็ได้หรืออาจจะดิ่งเหวแล้วเจ๊งลงไปเลยปิดตัวลงไปเลยก็เป็นไปได้ถูกไหมครับแต่ประเด็นคือเราไม่รู้ไงทุกวันนี้ครับคนส่วนใหญ่จะไปพยายามหาคำตอบว่าอีก5ปีจะเกิดอะไรขึ้นวะ ทั้งที่หาคำตอบให้ตายคุณก็ไม่มีทางรู้นอกจากอย่างเดียวถ้าคุณสามารถวาร์ปตัวเองไปในอนาคต5ปีข้างหน้าแล้วเห็นว่ามันเกิดอะไรขึ้นแล้วคุณก็วาร์ปกลับมาในปัจจุบันนี้แล้วก็เลือกลงทุนในบริษัทที่มันจะโตใน5ปีนั้น ถ้าคุณทำแบบนั้นได้มันถึงจะ forecast หรือคาดคะเนมันได้ครับแต่ประเด็นคือนี่คือโลกของความจริงไม่ใช่การ์ตูนไม่ใช่หนังไม่ใช่ซีรีส์ถูกไหมที่จะทำแบบนั้นได้นะครับเราต้องกลับมาอยู่กับความจริงเราเนาะ เพราะฉะนั้นสิ่งที่ผมอยากจะให้ความเข้าใจก็คือว่างบการเงินไม่ต้องอ่านลึกมากครับอ่านแค่ พอให้เราเข้าใจคอนเซปต์คร่าวๆว่ามันคืออะไรแค่นั้นพอนะครับอย่าไปโฟกัสผิดจุดนะเพราะมันเป็นแค่อีกหนึ่งกำแพงหรือหนึ่งตัวกรองเดียวเท่านั้นที่จะทำให้เรา มีพอร์ตที่เสี่ยงต่ำและโอกาสแพ้เป็นศูนย์นะครับถัดมาครับคือเรื่องของเงินปันผล ปันผลสูงไม่สำคัญเท่ากับปันผลสม่ำเสมอนะครับ ถ้าประวัติการปันผลของบริษัทเหล่านี้บริษัทที่เราเลือกมา มีการปันผลมาตลอด5ปี10ปีแล้วยัง continue การปันผลมาเรื่อยๆ อันนี้คือดีมากครับแต่ถ้าบริษัทไหนปันผลสูง 10% ไอ้3ปีที่ผ่านมาไม่เคยปันผลเลย นะบริษัทขาดทุนด้วยไม่เคยปันผลเลยปันผลบ้างไม่ปันผลบ้างแบบนี้ส่วนตัวผมมันไม่ถือว่าเป็นหุ้นที่ปลอดภัย นะครับเพราะฉะนั้นเราเลือกบริษัทที่ปันผลค่อนข้างสม่ำเสมอไว้ก่อน ปลอดภัยที่สุดครับ และเงินปันผลที่สม่ำเสมอเนี่ยแล้วสูงในระดับหนึ่งนะมันมักจะทำให้ราคาหุ้นเรามีโอกาสพุ่งขึ้นได้ด้วยนะครับ ต่อมาครับเรื่องของราคาตีนเขา ตรงนี้อาจจะต้องไปดูในกราฟหุ้นละถ้าใครดูเป็นอาจจะไปดู RSI Oversold หรือ Overbought อยู่ช่วงต่ำอยู่ช่วงสูงนะครับหรือถ้าใครเก่งกว่านั้นอาจจะไปดูเรื่องของศึกษาเรื่องของ Elliott Wave นะครับ Wave C 1 2 3 4 5 ABC มีอะไรยังไงบ้าง Sub Wave Wave ยืด Wave ที่แบบมี Wave 5 ไม่มี Wave 5 อะไรแบบนี้นะครับเราไปศึกษาสิ่งเหล่านั้นเพิ่ม มันจะทำให้เราเห็นจุดที่เป็นตีนเขา ถ้าใครมองใช้เทคนิคไม่เป็น ก็เปิดกราฟใน time frame week ใน time frame month ก็ได้ครับ แล้วก็ลองดูง่ายๆครับว่า กราฟอะเราจะเห็นว่ามันขึ้นเป็นภูเขา มันไม่มีการขึ้นฟืบเราไม่เคยลงไม่มีนะ มันจะขึ้นแล้วก็ย่อหน่อยหนึ่งแล้วก็ขึ้นแล้วก็ย่อแล้วก็ขึ้นแล้วก็ย่อเป็นแบบนี้สม่ำเสมอครับ จะไม่มีทางครับที่จะฟูดขึ้นอย่างเดียว แล้วไม่มีทางครับที่จะลงฟืบอย่างเดียว นะมันจะมีถึงแม้ลงมันก็จะมียกลงแล้วเด้งลงแล้วเด้งมันจะเป็นอย่างนี้เสมอ เพราะฉะนั้นถ้าเราสามารถหาหุ้นราคาตอนที่มันอยู่ตีนเขาแล้วเข้าซื้อตอนที่มันตีนเขาหรือลงมาเยอะๆแล้วซื้อตรงนั้นได้เนี่ย โอกาสที่เราจะขาดทุนก็ต่ำถูกไหมเพราะมันลงมาเยอะแล้วเนี่ย downside มันจะลงต่อไม่ได้แล้ว มันจะติดก้นเหวแล้วถูกไหมแต่มันมี upside ที่มหาศาลเนี่ย นะครับสุดท้ายตรงราคาตีนเขาเนี่ยมันจะไปสอดคล้องกับราคาหุ้นที่ถูก หรือราคาที่ต่ำกว่า book value แล้วก็ไปสอดคล้องกับเงินปันผลที่สูง มันจะสอดคล้องกันเองนะครับ เพราะฉะนั้นให้เราไปศึกษาเยอะๆนะสุดท้ายครับจำกัดปริมาณนะครับจำกัดปริมาณของผมหมายความว่าอะไร หมายความว่า แม้เราจะกระจายลงทุนหุ้นหลาย ๆ ตัวแล้วก็ตาม แต่สิ่งที่ผมทดสอบแล้วเป็นตัวเลขที่ ค่อนข้างรู้สึกว่าตัวเองอ่ะปลอดภัยนะลงทุนด้วยปริมาณหุ้นต่อตัวประมาณนี้ปลอดภัยคือประมาณ 3%ไม่เกิน 3%น้อยกว่าได้ไม่เป็นไรครับ 1% 2% 3% ไม่เป็นไรครับ สมมุติเรามีเงิน 10 ล้านบาทในการลงทุนหมายความว่าเราลงทุนหุ้นต่อตัวเนี่ยไม่เกินเท่าไหร่ครับ 300,000 บาทนะ ถ้าเรามี100 ล้าน เราลงทุนตัวละไม่เกิน 3 ล้านบาทนะพอมันเป็นตัวเลขแบบนี้มันทำให้เราสบายใจเราไม่ค่อยกังวลกับหุ้นตัวใดตัวหนึ่งมากเกินไปครับ ไม่ต้องมานั่งเฝ้ามัน ไม่ต้องมานั่งลุ้นมันครับว่าเฮ้ยมันจะขึ้นไหมมันจะลงไหมมันจะร่วงไหมเราไม่ต้องมานั่งเฝ้านั่งลุ้นมันขนาดนั้น แต่เราสามารถปล่อยให้มัน ค่อยๆไปของมันได้เฮ้ยถ้ามันเจ๊งเราก็เสียแค่ 3% อะ เรามีโอกาสเจ๊งได้30 รอบนะ33 รอบ มันถึงจะหมดพอร์ตเราเนอะปะ นึกไหมแต่โอกาสเกิดขึ้นมันยากมากไงถ้าเราทำถูกดีมีปันผลราคาตีนเขามาแล้วเนี่ย โอกาสที่มันจะผิดพลาดค่อนข้างน้อยครับ ผมเคยลองปรับตัวเลขจาก 3% เพิ่มขึ้นนะเป็น 5% เป็น 10% ปรากฏว่า 5% ยังไม่รอดเลยไม่ต้องไปถึง 10 ครับตอนแรกกะว่าเฮ้ยลองดูซิถ้าเป็นสัก 5% เนี่ยเราก็จะมีหุ้นประมาณสัก20 ตัวถูกไหมถ้าเราสัก 10% เราก็จะมีหุ้นประมาณสัก10 ตัว 10% คูณ10 ตัวเท่ากับ 100% ของพอร์ตถูกไหมปรากฏว่าไม่รอดแต่ 5% ครับก็เลยพับโปรเจกต์ไปเพราะอะไรรู้ไหมครับ เราอย่าลืมนะครับว่าตลาดหุ้น มันไม่ได้มีขาขึ้นอย่างเดียวมันมีตอนที่ขา sideway และตอนที่เป็นขาลงด้วย สิ่งสำคัญ ที่เราจะพิสูจน์กลยุทธ์ว่ามันจะ work หรือไม่ work คือตอนที่หุ้นมันขาลงครับ ถ้ากลยุทธ์ไหนที่สามารถทำให้ขาลงของหุ้น เราลงน้อยกว่าตลาดได้ลงน้อยกว่าค่าเฉลี่ยได้นั่นแหละคือกลยุทธ์ที่ work แต่ถ้ามันลงหนักกว่า ใจเราอ่ะจะรับไม่ไหวครับ แล้วมันจะทำให้เราอ่ะไม่อยากที่จะลงทุนต่อไป สุดท้ายเราก็จะออกจากตลาดหุ้นแล้วผลตอบแทนหรือความร่ำรวย passive income ของเรามันก็จะหายไปตามเพราะเราหยุดการลงทุน นึกออกไหมครับแต่ปัจจัยที่ทำให้ที่เป็นต้นตอจริงๆของสาเหตุที่ทำให้เราหยุดลงทุนมันมาจากการที่เราลงทุนต่อตัวมากเกินไป คุณอาจจะลองปรับดูครับลองทดสอบพอร์ตหนึ่งดูก็ได้นะถ้าลงทุนพอร์ตเนี้ยลงทุนไปเลยไม่เกิน 3% ของวงเงินของพอร์ตนั้นแล้วทดสอบมัน5ปีครับแล้วอาจจะลงทุนแบบกลยุทธ์เดิมก็ได้ลงทุนแบบไม่กี่ตัวซื้อขายขายอะไรก็แล้วแต่ลองทำไปก็ได้ครับแล้วลองเทียบกันดูครับว่าพอเวลามันผ่านไปนี่ ลงทุนแบบไหนแล้วมันสบายใจมากกว่ากัน ส่วนตัวผมทดสอบมาหมดละแล้วผมค้นพบว่าเฮ้ยการที่เราลงทุนแค่ไม่เกิน 3% ต่อตัวเนี่ยเราจะมีหุ้น30กว่าตัวในพอร์ตเป็นอย่างน้อยนะครับ มันทำให้เราลงทุนแบบสบายใจมากเลย นะเวลาที่ หุ้นร่วงเขาร่วงกันโอ้เราลงนิดเดียวเองเราลงน้อยกว่าเขามากหลายคนนั้นลง 50% เราลงแค่ 10% เอง นะเราน้อยมากเวลาหุ้นเด้งกลับมาพอร์ตไอ้ที่ลบ50ของเพื่อนเราเนี่ยไม่เด้งกลับมาด้วยนะแต่พอร์ตของเราที่ลบเคยลบ10กลับมาบวกเฉยเลย และนี่คือสิ่งที่เกิดขึ้นจริงๆนะครับจากการที่ผมลงทุนมาตลอดระยะเวลาเกือบ10 ปีวันนี้ผมเอามาสรุปเทคนิคทั้งหมดให้กับเราอยู่ในคลิปนี้คลิปเดียวนะครับไปเปิดย้อนฟังดูหลายๆแล้วก็ได้นะครับหรือจะติดตามอีกหลายๆคลิปนะที่ผมจะทำออกมาหรือคลิปที่เป็นคลิปเก่าๆย้อนหลังนะครับก็สามารถกลับไปดูได้ทั้งหมดนะครับในช่องตอนนี้น่าจะไปประมาณ 200-300 คลิปแล้วนะครับก็ไปย้อนดูได้ทุก EP เลยนะครับผมเชื่อว่าน่าจะมีประโยชน์กับพวกเราไม่มากก็น้อยอย่างแน่นอนนะครับเดี๋ยวหลังจากนี้นะครับผมจะพามาดูนะครับว่าผลลัพธ์จากการลงทุนตามแนวคิดที่ผมนำเสนออยู่สม่ำเสมอเนี่ยมันออกมาเป็นยังไงบ้างนะครับถ้าเราดูตามภาพนี้เลยนะครับก็เราจะเห็นว่าเป็นภาพของกราฟเนาะซึ่งเส้นสีม่วงนะครับนี่คือผลตอบแทนของการลงทุนในพอร์ตหนึ่งของผมเองนะครับที่ทำการทดสอบแล้วก็ลงทุนตามหลักการแนวคิด แบบ Shopkrabb แบบเต็มๆนะครับส่วนเส้นสีเหลืองนะครับจะเป็นผลตอบแทนของเซ็ตนะครับที่รวมเงินปันผลเข้าไปเรียบร้อยแล้วนะครับเพราะฉะนั้นเราสามารถเทียบผลลัพธ์เนี่ยได้แบบตรงมากๆนะครับทีนี้ผมจะพามาดูครับว่าถ้าเราลงทุนตามคอนเซ็ปต์ที่ผมบอกเนี่ยครบ5 ปีนะครับสิ่งที่เกิดขึ้นคืออะไรบ้างนะครับอันนี้นับไปย้อนหลังเลยนะครับตั้งแต่ปี 2020 ถึง 2025 นะครับก็คือระยะเวลาประมาณ 5 ปีเต็มๆนะครับซึ่งในช่วงเวลา 5 ปีนี้ก็จะมีช่วงที่เซ็ตเนี่ย drive ขึ้นนะครับมีช่วงที่เซตออกข้างแล้วก็ร่วงลงแล้วก็ sideway มีครบเลยนะครับทั้ง3ขาหรือ3เทรนด์นะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยผมถือว่ามันคือพอร์ตที่ผ่านทุกเทรนด์ของการลงทุนครบแล้วนะครับก็คือขาขึ้นขาลงแล้วก็ sideway นะครับทีนี้มาดูผลลัพธ์กันดีกว่าครับว่าเป็นไงบ้างถ้าเราดูนะครับ NAV dividend เนี่ยเส้นสีม่วงเนี่ยจะบวกอยู่ 43.72% หรือเทียบเป็น 8.74% ต่อปีนะครับเซ็ตไตรเนี่ยจะบวกอยู่ 8.50% นะครับหรือคิดเป็นบวก 1.70% ต่อปีนะครับหรือพูดง่ายๆว่าพอร์ตการลงทุนของผมพอร์ตเนี้ย ผลตอบแทนเนี่ยดีกว่าเซ็ตถึง 5.14 เท่านะครับ มาดูตัวอย่างถัดมาครับอันนี้ถ้าเป็นช่วงเวลาที่เราลงทุนได้แบบตอนเริ่มถ้าเราเริ่มลงทุนได้ตอนที่แบบเหมือนหุ้นมันต่ำมากๆนะครับยกตัวอย่างคือตั้งแต่โควิดปี 2020 นะครับก็คือประมาณต้นปี 2020 เนี่ย ย้อนกลับไปประมาณ 5.5 ปีเนี่ย NAV เนี่ยบวกถึง 132.44% นะครับหรือคิดเป็นบวก 24% ต่อปีเซตไตรเนี่ยบวกอยู่ 38.33% หรือคิดเป็นบวก 6.9% ต่อปีนะครับนั่นหมายความว่าพอร์ตของผมพอร์ตเนี้ยดีกว่าเซ็ตเนี่ยอยู่ 3.45 เท่านะครับ หรือถ้าเรามาย้อนดูแบบเอาทั้ง process เลยที่ผม track record ของพอร์ตนี้มาเนี่ยก็คือเริ่มต้นตั้งแต่ประมาณปี 2019 ต้นปี 2019 นะครับถึงพฤศจิกา 2025 ปัจจุบันนะครับนะปัจจุบันที่ผมอัดคลิปนี้เนาะเพราะฉะนั้นเนี่ยมันก็คือใช้เวลาอยู่ประมาณ 6 ปีกับ 7 เดือนนะครับผลตอบแทนออกมาเนี่ยโดยรวมแล้วนะซึ่งผ่านช่วงลงหนักๆช่วงวิกฤตโควิด -19 นึกออกไหมลงมาจากเซ็ตประมาณ 1,600 1,700 1,800 เนี่ยลงมาเหลืออยู่ประมาณ 900 จุดนะครับแล้วก็เด้งกลับขึ้นมา 1,700 แล้วก็กลับลงมา 1,100 อีกรอบนึงจำได้ไหมแล้วก็ กลับขึ้นมาปัจจุบันประมาณ 1,200 1,300 นะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยมันผ่านทุกช่วงของการลงทุนเลยผ่านช่วงลงใหญ่ช่วงวิกฤตใหญ่หนักด้วยนะครับแต่ผลตอบแทนที่ออกมานะครับด้วยวิธีการลงทุนแบบผมเนี่ยมันก็ยังคงบวกอยู่ 51.26% หรือคิดเป็นเฉลี่ยคือบวก 7.5% ต่อปี แต่ถ้าเทียบกลับไปกับตัวเซตเองเนี่ยนะครับมันจะติดลบอยู่ 2.21% นั่นหมายความว่าการลงทุน แบบที่ผมแนะนำหรือคอยสอนคอยให้ความรู้อยู่ตลอดเนี่ยมันดีกว่าเซตอยู่ประมาณ 23.19 เท่าอาจจะดูเวอร์นะครับแต่นี่คือผลลัพธ์ของการลงทุนแบบนี้จริงๆนะครับหรือถ้าเราเป็นขั้นต่ำก็ได้นั่นก็คือ ผลตอบแทนการลงทุนที่ลงทุนด้วยแนวคิดที่ผมแชร์และแบ่งปันเนี่ยจะดีกว่าเซตอยู่ประมาณ3เท่าบวกๆนะครับเอาเป็น3เท่าผมว่าก็เยอะมากแล้วนะครับแต่เกณฑ์สำคัญคืออะไรครับคือเราต้องถือแล้วลงทุนระยะยาวกับมันให้ได้อย่างน้อยๆ5ปีขึ้นไปนะครับซึ่งพอร์ตนี้ที่ผมยกตัวอย่างเนี่ยไม่ได้มีการเติมเงินเข้านะครับเป็นการซื้อแล้วก็ถือยาวๆเป็นส่วนใหญ่อาจจะมีเติมบ้างแต่เล็กน้อยนะครับแต่ถือยาวๆเพื่อพิสูจน์อะไรว่าการลงทุนตั้งแต่เราเริ่มต้นเนี่ยประมาณสัก5ปีเนี่ยผลลัพธ์มันถึงจะเกิดถึงจะออกดอกออกผลให้เรานะครับแต่ระหว่างทางจะมีปีที่ขึ้นจะมีปีที่ลงครับนะแต่ไม่ว่าจะปีไหนก็ตามหรือรวมเฉลี่ยกี่ปีก็ตามนะครับยังคงดีกว่าเซตอยู่3เท่าอยู่เสมอเพราะฉะนั้นผมอยากให้ความมั่นใจได้ว่า ตรงนี้เป็นบทพิสูจน์อย่างชัดเจน แล้วมีการเก็บ track record มาอย่างแน่นอนนะครับด้วยโปรแกรมทาง AI นะครับอันนี้เป็นโปรแกรมของทางบัวหลวงเป็น iTracker นะครับก็จะสามารถ track record พวกนี้ได้หมดเลยนะครับผมก็อยากจะให้พวกเรานะครับลองเอาแนวคิดเหล่านี้ลองไปทำกันดูนะครับแล้วสำหรับใครนะครับที่สนใจตัวโปรแกรม ICP Plus เนี่ยวันนี้ผมกลับมาเปิดรับสมัครอีกครั้งหนึ่งนะครับก็เป็นโปรแกรมที่เป็นโค้ชส่วนตัวแบบ Super VIP นะครับสำหรับนักลงทุนรายใหญ่ที่มีพอร์ตการลงทุนมากกว่า 10 ล้านบาทขึ้นไปเท่านั้นนะครับซึ่งสิ่งที่พวกเราจะได้รับจากคอร์สนี้ครับจะมีอะไรบ้าง 1. Auto Scan คัดหุ้นปันผลให้แบบอัตโนมัตินะครับอัปเดต next plan นะครับวิเคราะห์สถานการณ์การลงทุนขั้นต่อไปในทุกๆเดือนนะครับว่าจะเป็นยังไงบ้าง Unlimited Consult นะครับสามารถปรึกษาส่วนตัวกับผมได้แบบไม่อั้นเลย Super Planner ออกแบบแผนการลงทุนเฉพาะตัวที่เหมาะกับเป้าหมายการลงทุนของพวกเรานะครับ Check Up ตรวจสุขภาพการลงทุนของพวกเราทุกๆ 3 เดือน และสุดท้ายครับคือ Wealth Analysis นะครับจะวิเคราะห์ความคุ้มค่าของทรัพย์สินทุกชนิดที่พวกเราถืออยู่นะครับว่าควรปรับพอร์ตการลงทุนอย่างไรบ้าง ซึ่งข่าวดีอีกหนึ่งอย่างนะครับก็คือ rate เดิมของสมาชิก ICP Plus เนี่ยจะกลับมาอีกครั้งหนึ่งนะครับจะมี 2 โปรแกรมด้วยกันนะครับก็คือเหมาจ่ายแบบรายปีปีละ 55,000นะครับหรือเหมาจ่ายแบบราย 3 ปีนะครับ150,000 บาทนะครับคิดเป็นเฉลี่ยต่อเดือนเนี่ยเดือนละประมาณ 4,000 กว่าบาทเท่านั้นเอง เราก็จะมีโค้ชส่วนตัวนะครับติดตัวการลงทุนของเรานะครับไปตลอดทั้งปีเลยนะครับแถมยังมีโบนัสพิเศษให้อีก 5 อย่างนะครับนั่นก็คือวิธีสร้างพอร์ตหุ้นแบบ low risk high return นะครับว่าเราจะทำยังไงได้บ้างนะครับวิดีโอความรู้การลงทุนเชิงลึกนะครับที่ผมทำคลิปไว้เนี่ยไม่เหมือนกับใน YouTube นะครับอีกประมาณ 20 กว่าคลิปนะครับสิทธิ์เข้ากลุ่มไลน์พิเศษที่ผมดูแลเองตอบเองนะครับทุกคำถามด้วยตัวเองทั้งหมดเลยนะครับรับสิทธิ์ private meeting อีก 1 ครั้งพร้อมกับผู้ติดตามได้อีก 2 คนนะครับตรงนี้ให้สิทธิ์ปีละ 1 ครั้งได้เลยนะครับพร้อมสิทธิพิเศษอีกมากมายนะครับที่ผมจะเพิ่มให้ในอนาคตนะครับมูลค่ารวมตรงนี้ไม่น้อยกว่า 200,000 บาทอย่างแน่นอนนะครับสำหรับใครที่สนใจนะครับก็สามารถสอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมนะครับได้ทาง Line ID Shopkrabb นะครับหรือทางเบอร์โทรตามนี้ได้เลยนะครับเน้นย้ำนะครับว่าคอร์สนี้เหมาะกับคนที่มีงบประมาณลงทุน 10 ล้านบาทขึ้นไปเท่านั้นนะครับแล้วควรจะเป็นเงินเย็นนิ่งๆ ที่ไม่ต้องใช้อย่างน้อยไปอีก 5 ปีนะครับมีพอร์ตหุ้นที่สะเทินน้ำสะเทินบกนะครับ low risk high return นะครับเราต้องเข้าใจคอนเซปต์ของถูกดีมีปันผล ราคาตีนเขากระจายความเสี่ยง limit หุ้นต่อตัวให้ดีนะครับแล้วสุดท้ายถือให้ได้อย่างน้อยๆ 5 ปีครับผลตอบแทนของพวกเราจะออกมาดีอย่างแน่นอนนะครับก็สำหรับวันนี้ก็ฝากไว้เท่านี้แล้วกันนะครับ สวัสดีครับ